หลังจากผ่านไปสองคืนนะคะ ผักเสี้ยนดองก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆกำลังน่าทานเลยค่ะนะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ เกดชิมแล้วนะคะ ไม่เปรี้ยวมากนะคะกำลังพอดีพอดีเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ สบายดีกันสุขุสุขคนคือเก่าเนาะพี่น้อง มาพบกับเกดอีกแล้วค่ะ ในช่อง KET USA Channel ก็ซีสเกตกันในคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้เกดจะมาทำส้มผักเสี้ยนนะคะ ผักเสี้ยนดองนะคะ <laughs> บ้านเฮาเอิญสมผักเสี้ยนเนาะพี่น้องจ๋านะคะ ผักเสี้ยนที่ว่านี่ก็เป็นผักเสี้ยนฝรั่งที่เก็บไปเก็บมาวันนั้นแหละนะคะเพื่อนๆ นี่คือหน้าตาที่ดองเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เกดก็จะมาชิมกับ น้ำพริกนะคะ นี่เป็นน้ำพริกที่น้องเอซื้อมาฝากจากเวอร์จิเนียนะคะ เป็นน้ำพริกที่ ส่งมาจากเมืองไทยนั่นแหละนะคะนำมาขายที่นี่ที่เขาทำมาเป็นขวดนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวร้อนๆนะคะข้าวเหนียวก็หุงในหม้อนะคะ ในหม้อหุงข้าวก็อ่อนนิ่มมากๆเลยนะคะ เกดก็จะให้เพื่อนๆไปดูวิธีทำกันก่อนนะคะว่าทำยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวเกดจะมาชิมให้ดูค่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็มาล้างทำความสะอาดผักเสี้ยนที่เราได้มาก่อนนะคะ คือผักนี้เกดเอามาแล้วเกดไม่ได้เอามาทำเลยนะคะ คือเอาผึ่งไว้ให้เขาเฉาก่อนนะคะ แล้วถึงนำมาทำนะคะ ต่อมาก็เป็นขั้นตอนการคั้นนะคะ การคั้นก็ไม่ยากก็ทำอย่างนี้ละค่ะ ก็คั้นไปเรื่อยๆ ให้เขานิ่มนะคะ แล้วก็ให้น้ำเฝื่อนเขาออกค่ะ เพราะว่า garlic mustard นี่เขาก็จะมีรสชาติเฝื่อนๆเหมือนกับผักเสี้ยนบ้านเรานั่นแหละนะคะ แต่ว่าเขาจะมีกลิ่นเหมือนกับกระเทียมเท่านั้นเองนะคะ เราก็จะต้องเอ่อคั้นเอาน้ำเฝื่อนเขาออก แล้วเราก็จะล้างออกนะคะ ตอนนี้คั้นได้ที่แล้วเราก็ล้างออกนะคะ ล้างน้ำเฝื่อนเขาออกให้สะอาดนะคะ แล้วก็ บีบน้ำออกให้หมดนะคะ แล้วก็นำขึ้นมาพักไว้ ตอนนี้เกดต้มข้าวเพื่อที่จะเอาน้ำข้าวไปใส่ในผักเสี้ยนนะคะ จริงๆเขาใส่น้ำซาวข้าวนะ แต่ทีนี้เกดไม่มีน้ำซาวข้าว เกดก็เอาข้าวมาต้มเอานะคะ
ตอนนี้ข้าวก็สุกแล้วนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ ก็ จะเป็นอย่างนี้ เกดก็จะเทน้ำเอาแต่น้ำนะคะ ตอนที่อยู่บ้านนอกนะคะ เกดก็ใส่ทั้งข้าวสวยเลยนะ ใครๆที่ชอบนะคะ ก็สามารถใส่ข้าวไปได้เลยนะคะ กับไอ้ผักดองของเราไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเกดก็จะเติมน้ำเข้าไปนะคะ นี่ก็เป็นน้ำตาลนะคะ เกดจะใส่น้ำตาลนิดหน่อยเพื่อให้ได้รสชาตินะคะ แล้วก็ คนให้ น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็จะผสมน้ำ ให้เย็นนะคะ แล้วค่อยเอาใส่ไปในผัก นี่ก็เป็นผักเสี้ยนที่ล้างสะอาดเรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเกดใส่กระเทียมแล้วก็พริกสดด้วยนะคะ พริกสดนี่ก็เป็นพริกจากสวนตัวเองนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเกดก็แช่ช่องแข็งไว้เนาะ คือเกดชอบรสชาติที่มันแบบว่าออกเผ็ดๆนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเกดชอบลักษณะนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะใส่เกลือค่ะ เกลือนี่ก็ไม่อยากใส่เยอะนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะเค็มมากนะคะเพื่อนๆ เค็มแล้วมันเอาออกไม่ได้นะ เค็มมากไปไม่ไม่อร่อยนะคะ เกลือเม็ดเล็กๆนี่รู้สึกว่าจะเค็มนะคะ เค็มกว่าเกลือเม็ดใหญ่นะ แต่ถ้าเกิดว่า จืดเกินไปผักก็จะไม่เปรี้ยวนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าเสียนะเพื่อนๆ ก็คือกะว่าใส่พอดีนะคะ แต่ว่าแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อน ชิมใบดู อืม <laughs> เค็มแล้วค่ะ เค็มแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็พอแล้วนะคะ ตอนนี้เก๋ก็จะใส่น้ำ ข้าวนะคะ ที่เย็นแล้วนะคะ ก็เทใส่ลงไปเลย จนท่วมนะคะ ใส่ให้ท่วม แล้วก็มา วางไว้นะคะ หาฝาปิดหรือว่าเอาพลาสติกปิดไว้นะคะ ก็ วางไว้ในอุณหภูมิห้องธรรมดานี่แหละค่ะ ก็มาดูกัน
หลังจากผ่านไปสองคืนนะคะ ผักเสี้ยนดองก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนๆกำลังน่าทานเลยค่ะนะคะ รสชาติกำลังดีเลยค่ะ เกดชิมแล้วนะคะ ไม่เปรี้ยวมากนะคะกำลังพอดีพอดีเลยนะคะ นี่ทานกับน้ำพริกนะคะ กับปนปลาเนาะพี่น้องปนปลาทูปนปลาคอจังสี่นะอีหวานเฮาเนาะแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะอุ้ยอย่างแสบเลยล่ะค่ะ ใครที่ชอบพริกสดๆนะคะ ก็นำพริกสดๆมากัดนะคะ อย่างแสบเลยพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเกดจะชิมให้ดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
โอเค ตอนนี้เรามาลงมือชิมกันค่ะ ว่าผักเสี้ยนดองของเรานั้นจะอร่อยหรือเปล่านะคะ ข้าวก่อน ข้าวกับน้ำพริก กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวย ไม่ใช่เรานะ <laughs> ร้องเพลงค่ะ ร้องเพลงนะคะ นี่ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ อืม มันเข้ากันมากๆ เข้ากันจริงๆค่ะ อร่อยมากเพื่อนๆ อร่อยมากค่ะ อือหือ สุดยอดค่ะ ถ้ายังไม่เคยลองนะคะ ลองทำดูค่ะเพื่อนๆนะคะ อร่อยจริงๆค่ะนะคะ โอ้สุดยอดจริงๆค่ะ อืม เข้ากันมาก อืม อืม รสชาติเหมือนผักเสี้ยนบ้านเราเลยเพื่อนๆ เหมือนกันเดะเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเกดจะไปเก็บมาทำกิมจิ เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำกิมจิให้ดูว่าทำยังไงนะคะ แล้วทำกิมจิจะอร่อยเหมือนลักษณะนี้ไหมนะคะ เดี๋ยวมารอชมกันนะในคลิป อืม อืม อร่อย สามีไปเห็นเก็บผักเสี้ยนมาเต็มตะกร้า บอกว่าไปเก็บไอ้วัชพืชไปเก็บหญ้ามาทำอะไรอีกเขาบอก <laughs> วุ่นวายวุ่นวายกับชีวิตฉันมากนะคะ วุ่นวายกับชีวิตฉันมาก เวลาไปเก็บผักป่าอะไรพวกนี้มาเนี่ยก็บอกว่าเราไปหาเก็บหญ้าเก็บไอ้วัชพืชมากินนะคะ เป็นลักษณะนี้ตลอดเลยนะคะ จริงๆคือเขาเป็นห่วงนะคะเพื่อนๆเขาไม่อยากให้ไปเก็บผักอ่าต่างๆที่เรา ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาก็ไม่ทานกันนะคะเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าทานแล้วเป็นอะไรไปก็มันก็จะลำบากนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเธอทานแล้วเธอเป็นอะไรไปนะฉัน บอกเลยว่าเธอไม่ต้องไปหาหมอนะเธอให้เธอนอนอยู่ที่บ้านก็บอกอย่างเงี้ย เพราะฉันบอกเธอแล้วว่ามันทานไม่ได้แล้วเธอก็ยังดื้อไปเก็บมาเขาว่าอย่างเงี้ยนะคะ ตลอดนะคะ <laughs> เวลาเก็บไปเก็บผักป่ามาทีไรก็จะว่าทุกทีเลยเกดก็บอกว่ามันทานได้ ฉันมั่นใจฉันถึงได้เก็บถ้าฉันไม่มั่นใจฉันก็ไม่เก็บแกก็บอกอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าโอเคโอเค <laughs> ตลอด อืม อืม อร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะที่เป็นกำลังใจดีๆถ้าเกดมีเวลาเกดก็จะได้ตอบคอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ต้องขอขอบพระคุณด้วยใจจากใจจริงๆเลยนะคะเพื่อนๆขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะห่างไกลจากโควิดค่ะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ กำลังเสียบกำลังเสียบ <laughs> เสียบหลายพี่น้องจ้า เสียบเสียบค่ะ เสียบอีหลีค่ะเสียบอีหลีนะคะ เข้ากันมาก ไม่ทราบว่าเมืองไทยบ้านเรามีไหมคะต้นลักษณะนี้ garlic mustard เนี่ยผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ บ้านเราเมืองไทยเรามีไหม เกดจะลองเก็บเม็ดไปปลูกที่เมืองไทยดูนะว่า จะ